สมเด็จวัดระฆัง หลวงพี่กิตท่านผู้ชม นี่ หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม นี่ ฟันหนูท่านผู้ชม เห็นรากฟันหนูไหมท่านผู้ชม นี่หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ หาดูได้ยากท่านผู้ชม พิมพ์หลวงพี่กิตท่านผู้ชม นี่ยอดพระท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม นี่สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม พิมพ์หลวงพี่กิตท่านผู้ชม หาดูได้ยาก เนื้อหนึบนุ่มท่านผู้ชม นี่แก่งหลังกระดานท่านผู้ชม นี่หลังกระดานหลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม ฟันหนูท่านผู้ชม ดูง่าย ขอบล่างฟันหนูท่านผู้ชม หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ หาดูได้ยากท่านผู้ชม พระสวยพระแท้ นี่หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ ขอบล่างฟันหนูท่านผู้ชม นี่ฟันหนู พิมพ์หลวงพี่กิตท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม เนื้อแท้ๆ นี่เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม นี่หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ นี่พระสวยที่สุดท่านผู้ชม พิมพ์หลวงพี่กิต ขอบล่างฟันหนูท่านผู้ชม นี่ เห็นฟันหนูไหมท่านผู้ชม ชัดเจน พิมพ์หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม นี่ ขอบล่างฟันหนูท่านผู้ชม เอาของแท้มาให้ท่านผู้ชมชม นี่เนื้อหนึบนุ่ม แก่ง แข็ง เป็นอิฐบล็อกเลยท่านผู้ชม นี่เป็นอิฐครกเลยท่านผู้ชม แก่งแข็ง เนื้ออัดแน่นท่านผู้ชม นี่เนื้อหนึบนุ่ม พิมพ์หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม นี่ สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 345 สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ พิมพ์หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม ขอบล่างฟันหนูท่านผู้ชม นี่ขอบล่างฟันหนู นี่เอาของแท้ไหมท่านผู้ชมชม นี่ของแท้เป็นอย่างนี้ เนื้อนุ่มท่านผู้ชม นี่เนื้อระฆัง วัดระฆัง แก่ง แข็งท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สมบูรณ์มากท่านผู้ชม พิมพ์หลวงพี่กิต จิตนิมนต์ท่านผู้ชม หาดูได้ยาก เนื้อแท้ๆท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดี